นะโมต,สต,โตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมต,สต,โตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมต,สต,โตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยัสานุสารเนนาปิอันตลิกเขปิปานิโนปติถะมัธิคัจฉันติ ภูมิยังวิยะสัพพธาสัพภูปัตถวชาลัำหายักขจราธิสัมภวาธนานาณจะมุตตานังปริตันตัมพานามเหยะสานุสรารเนนาปิอันตลิกเขปิปานิโนปฏิถทถะมธิคัดฉันติ ภูมิยังวิยะสัพพธาสัพภูปัททะชาลัมหายักขจราธิสัมภวาธนานานจะมุตตานังปริตันตัมพานามเหยะสานุสารเนนาปิอันตลิกเขปิปานิโนปติธะมมทิคัดฉันติ ภูมิยังวิยะสัพพธาสัพพูปัทถวชาลัมหายักขจราธิสัมภาวาธนะนานจะมุตตานังปริตตันตัมพาามเหยะสานุสรารเนนาปิอันตลิกเขปิปานิโนปฏิทามทัธิคัดฉันติ ภูมิยังวิยะสัพพธาสัพพูปัตถวชาลัมหายักขจราธิสัมภวาธนะนานานจะมุตตานังปริตันตามระนามเหยะสานุสารเนนาปิอันตลิกเขปิปานิโนปฏิทถะมาธิคัดฉันติ ภูมิยังวิยะสัพพธาสัพภูปัททวชาลัมหายักขจราธิสัมภวาธนนานานจะมุตตานังปริตันตามพนามะเหยะสานุสารเนนาปิอันตลิกเขปิปานิโนปฏิทามาธิคัจฉันติ ภูมิยังวิยะสัพพธาสัพภูปัทถวชาลัมหายักขจราทิสัมภวาธนนานานจะมุตตานังปริตันตัมพานามเหยะสานุสารเนนาปิอันตลิกเขปิปานิโนปฏิทามาธิคัดฉันติ ภูมิยังวิยะสัพพธาสพภูปัตถวชาลัมหายักขจราธิสัมภาวาธนนานานจะมุตตานังปริตันตมพะนามเหยะสานุสรารเนนาปิอันตลิกเขปิปานิโนปฏิทามธิคัดฉันติ ภูมิยังวิยะสัพพธาสัพภูปัตถวชาลัมหายักขจราธิสัมภวาธนานานจะมุตตานังปริตันตมพนามเห